ใส่เสื้อสีแดงเหมือนคุณพ่อเลยกันเลย นัดกันใส่เนาะ โอ้โหนี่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  มาทางนี้ครับมาทางนี้ โอ้โห เมื่อคืนนี้ถ่ายคนดูเยอะมากเลยขนาดยามค่ำคืนนะขนาดมองเห็นแบบสลัวสลัวนะ แต่ตอนนี้เอาแบบชัดๆที่เดิมครับที่เดิม เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมไปดูที่นี่ ตรงที่ที่ช่างปั้นเขาเขาเร่งงานเมื่อคืนเนาะเขาอยู่จนดึกเลยนะ เห็น เห็นช่างปั้นทำเมื่อคืน มันเป็นภาพเหมือนแบบว่า เหมือนเหมือนในวิมานนะทุกท่านนะ มันเป็น นี่เขาจะยืนอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อคืน ใส่แก้วแล้ว รายละเอียด ทำได้ยังไงงามมากเลยทุกท่าน สาธุสาธุ รายละเอียดแบบ รายละเอียดแบบโอ้ย นี่นี่นี่ดูดูครับ รายละเอียดแบบ มีดอกบัวด้วยนี่ไม่ผมไม่คิดว่าเพิ่นจะมีดอกบัวขึ้นมา แบบนี้ด้วยเนาะพอลงสีเสร็จนี่โอ้โห สวยเลยอ่ะนี่โอ้โห งามมากเลย ด้านนี้ด้วยนะครับ นี่ โอ้ งามมากเลย แต่รู้สึกว่าจะไม่เหมือนกันนะ ปูด้านด้านซ้ายจะเป็นอีกปูหนึ่งนะสังเกตดีๆเด้อทุกท่านเด้อ ผมเพิ่งมาสังเกตนะด้านนี้จะเป็นออก ออกกลมๆนะ นะครับนี่แล้วก็มีนี่ นะครับด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้เป็น หน้า ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ใครมีความ ความรู้ก็ทักเข้ามาเด้อ นะครับ นี่ โอเคทุกท่านมอเตอร์ไซค์อืมมอเตอร์ไซค์ใครมันจอดไว้ตั้งแต่ไหนไม่รู้ น่าจะน้ำมันหมดมั้งของชาวบ้าน โอเคเราไปดูตรงนะครับไปดูตรง มาอัปเดตนิดนึงนะเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะไป ล้างหน้าล้างตา ทำงาน แล้วก็สายๆหน่อยก็คงขับรถออกไป กินข้าวที่ข้างนอกท่าน นี่ ไม่เหมือนกันนะแต่ละแต่ละแต่ละองค์เนาะ ไม่เหมือนกันเขาเรียกพญานาคเรียกองค์เนาะ ผมเรียกผิดขออภัยเด้อท่านเด้อนี่ มันเหมือนในวิมาน น่าจะ ผมคิดว่าน่าจะเสร็จแล้วล่ะนะไม่มีส่วนไหนที่จะ แก้ไขอีกแล้วอันนี้เหลือแต่ใส่ลูกแก้วเข้าไป แล้วก็ลงสีลงสีก็น่าจะวันเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วผมคิดว่านะเพราะว่าเขามีเครื่องพ่นเนาะ นี่เอาความสวยงามมาฝากทุกท่านนะครับ เห็นไหมครับ มาในส่วนของตุงนะครับเมื่อคืนนี้ที่ถ่าย ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เดี๋ยวเรามารีวิวตั้งแต่เริ่มแรกนะ มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยทางเข้าเนาะเอาให้ เอฟ ซี ได้รู้เวลาเดินทางมาเนาะ นี่นะที่จอดรถลาน ลานจอดรถปู่ปาริจิตก็วิ่งเข้าไปเลยครับวิ่งเข้าไปเลยเด้อนี่ มีป้ายบอกครับนี่ก็วิ่งเข้าไปเลยนู้นจอดได้เป็น หลายคันเป็นร้อยคันครับนะครับ จอดเสร็จเดินเข้าทางนี้ก็ได้ครับนี่ เข้าทางนี้ก็จะประมาณว่าเห็นเห็นตุงนะครับห้อยเต็มเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีป้ายบอก องค์ปู่ปาริจิตนาคราชตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชตรงนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมี ตุง ตรงตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดู ให้ให้เห็นชัดๆในช่วง กลางวัน เพราะว่าเมื่อคืนนี้กลางคืนดูไม่ไม่เท่าไหร่ นี่เห็นไหมครับโอ้โหฝีมือฝีมือแอดมินสุดยอดเลย แอดมินเก่งจังเลย โอ้ นี่ครับ นี่ โอ้ นี่นะครับ โอ้สวยงาม ถ้าลงมานิดนึงนี่จะสวยเลยก็จะหมุน นี่ครับมันจะเคลื่อนไหวได้ ถ้าเคลื่อนไหวได้จะสวยงาม นะครับ นี่เคลื่อนไหวได้ไหมครับนี่ เราทำเองก็ได้เคลื่อนไหวครับเคลื่อนไหวตามสายลม นะแรงลมปะทะเข้ามาก็จะสวย นี่นะครับถ้ามันมีถ้ามีความเคลื่อนไหวก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีความเคลื่อนไหวก็จะนิ่งนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตถ่ายคลิปนะจะถ่ายคลิปจะถ่ายคลิปเพราะบางท่านแบบมามาดูย้อนหลังแล้วมันนานเกินเนาะนะครับ อ้าวนี่คือกล้องถ่ายคลิป กล้องที่ประดับนะห้อยอยู่ด้านหลังองค์ปู่ปาริจิตนาคราชทุ่งนาลุงพลนั่นเองครับ ก็เป็นความร่วมแรงร่วมใจนะจากหลายภาคส่วนนะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะครับชาวบ้านนะครับ รวมถึงนะลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์แล้วก็ หลายๆท่านนะฮะ นับไม่หวาดไม่หวาดตุ่มขึ้นมานะครับเพื่อประดับประดา นะสถานที่นะ วันฉลององค์ปู่แปดถึงสิบธันวาคมนี้นะให้เกิดสีสันเกิดความสวยงามแล้วก็น่าจะสื่อความหมายได้หลายๆหลายอย่างนะหลายท่านอาจจะนะทราบนะแต่พี่เสือก็บอกตรงๆว่าไม่ทราบนะฮะว่าตรงนั้นนะสื่อความหมายถึงอะไรเดี๋ยวขออนุญาตนะไปหาข้อมูลนะแล้วก็มาแปะลงคอมเมนต์ในคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับผม เพราะที่บ้านพี่เสือที่สุรินทร์นั้นนะไม่มีตุง ไม่มีตุงแบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีเฉพาะ ธงผ้านะครับธงกระดาษสีๆนะฮะแล้วก็ ผ้าชิ้นนะฮะผ้าเป็นชิ้นๆผืนๆนะฮะประดับประดาเวลามีงานนะครับ โอ้ อันนี้ไอเดียที่ดีมากเลยคุณผู้ชม นี่นะฮะเห็นไหมฮะเขาใช้ใบโพทองเลยนะครับ เออ คือแบบอื่นส่วนใหญ่จะเป็นแบบคู่ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมนี่นะ แบบคู่แล้วนะ เออแต่ทรงเนี้ยเป็นแบบใบโพทองเลยนะ สวยงามมากเลยคุณผู้ชมดูนะครับ นะ สีไม่ซ้ำกันเลยนะแต่ละอันเนี่ยนะครับ ต้องชื่นชมนะคน ที่เขาคิดทำนะแล้วก็ ประดิษฐ์ประดอยหรือว่าใช้ไอเดียนะในการที่จะนำเสนอนะให้เห็น รูปแบบที่คล้ายคลึงกันนะ หลายหลากหลายเรียกว่าหลากหลาย หลายๆคนทำนะแต่ละคนก็จะ มีความคิดแตกต่างกันไปก็จะนำเสนอแบบนี้นะครับผมทรงนี้นะครับ คนทำก็จะเป็นแบบนี้ครับ สบายดีสบายดีสบายมาก โอ้งามมากเลยครับ ตอนเช้าก็สวยอีกแบบหนึ่งนะฮะตอนเที่ยงแดดร้อนๆจัดๆก็จะเห็นความสวยอีกแบบ แล้วพอมาตอนเย็นนะฮะตอนที่มีแสงไฟก็จะอีกแบบ ใครสะดวกเดินทางมาเที่ยวชมนะก็เรียนเชิญมานะที่ วังปู่ปาริจิตนาค